ครับวันนี้ครูจะมาแนะนำหรือว่าแนะแนวเกี่ยวกับเรื่อง เอาสินค้าอะไรมาลงขายใน อีเบ กันดีนะครับ สำหรับนักเรียนที่ผ่านขั้นตอนของเดือนแรกมาแล้วในการลงขายสินค้า สิบ ชิ้นแรกมาแล้วนะครับ ในเดือนถัดไปหลังจากที่เราขอขยาย limit จาก eBay เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะได้มา สามสิบ ชิ้น ห้าสิบ ชิ้น หรือ หนึ่งร้อย ชิ้นก็ดีนะครับ ปัญหาตรงนั้นนะนักเรียนมักจะเกิดกันขึ้นว่า เอ๊ะเราจะเอาสินค้าอะไรมาลงขายกันดี ใน สิบ ชิ้นแรกนั่นนะสินค้าในเซเว่นไม่ว่าจะเป็น snack ลูกอม ยาอม ยาดม ยาหม่องก็เอามาขายกันเรียบร้อยหมดแล้ว จะเอาอะไรมาขายกันดีชิ้นที่ สิบเอ็ด เอาอย่างนี้นะครับ จะให้นักเรียนเห็นภาพ ดูจากภาพในนี้นะครับ ถ้าครูเข้าไปร้านร้านค้าร้านหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเซเว่นหรือจะเป็นร้านโชห่วยก็ดีนะครับมีอยู่ shelf อยู่ shelf เดียวเท่านั้นแหละที่ขาย snack ก็มีพวกกูริโกะเป็นโตทาโร่ฮานามิ เล มะม่วงอบกรอบทุเรียนอบกรอบมีอยู่แค่นี้ทั้งหมดมีอยู่ ห้าสิบ ชิ้นตามที่นักเรียนได้รับอนุมัติ limit มาจาก eBay ในเดือนที่สองนะครับนักเรียนหัวใสบางคนก็พยายามที่จะไม่ลงขายสินค้าชิ้นที่ ห้าสิบเอ็ด เพราะว่าจะขายแค่ ห้าสิบ ชิ้นจะได้ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียม มีเยอะนะครับนักเรียนประเภทนี้เท่าที่ตอนที่ผมจะผมเคยตอบไลน์แอดของโรงเรียนสถาบันแห่งหนึ่งนะครับ พยายามหลีกเลี่ยงกันชิ้นที่ ห้าสิบเอ็ด จะไม่ยอมลงขายกันเพราะกลัวเสียค่าธรรมเนียม แล้วก็จะลงขายสินค้าเพียงแค่ห้าสิบ ชิ้นในร้าน แล้วผมถามจริงครูถามจริงว่ามีร้านโชห่วยหรือว่าเซเว่นร้านไหนไหมครับที่มันมีสินค้าอยู่เพียงแค่ห้าสิบชิ้น แล้วมันจะขายดิบขายดีเดือนหนึ่งเป็นหมื่นเป็นแสน มันจะเป็นไปได้เหรอครับ มันจะคุ้มทุนกับที่นักเรียนลงทำเนี่ยมันจะคุ้มเหรอครับ จะได้เงินค่าเรียนคืนไหมเนี่ย อันนี้คือปัญหา กับเทียบกับเมื่อก่อนนี้ครูก็เคยเป็นไม่ใช่ไม่เคยเป็นนะครับ กับเทียบกับร้านนี้นะครับ ร้าน eBay Training Store เนี่ย ถ้าเข้ามาแล้วลูกค้าเข้ามาแล้วโอ้มีสินค้ากลุ่ม Health and Beauty อยู่เชลฟ์นี้ มีอาหารเสริม มี Night Cream Day Cream มีวิตามิน มีเซรั่ม มีอาหารเสริมบำรุงสมรรถภาพทางเพศชายและหญิง มี Collectible ก็จะเป็นพวกเลนส์กล้องถ่ายรูป กล้องถ่ายรูป นาฬิกาข้อมือ Seiko Citizen Luminox นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น snack ที่กล่าวไปแล้ว อ่าสินค้า snack เนี่ยจะ พูดนิดนึงว่า เป็นสินค้าทำ feedback นะครับ สินค้าเหล่านี้ ราคาไม่เกินสามเหรียญ พูดง่ายว่า เสี่ยงเสี่ยงหรือปิ๋วปิ๋วปิ่มปิ่มขาดทุนด้วยซ้ำเวลาส่งเนี่ยถ้ารวมค่าส่งแล้วเนี่ยโอกาสจะขาดทุนเนี่ยค่อนข้างจะเยอะ แต่จะได้ feedback ค่อนข้างเร็ว เพราะว่าโดยเฉพาะสินค้าที่ส่งไปที่ประเทศอ่า ศรีลังกา อินเดีย ญี่ปุ่น มาเลแถบนี้แถบเอเชียเราเนี่ยจะให้ feedback เร็วมาก แต่ถ้าเป็นพวก Collectible Health and Beauty eBay Motor หรือว่า Home and Garden เหล่านี้ ส่งไปแล้วเนี่ย ถ้าลูกค้าคนนั้นไม่อยากได้สินค้าชิ้นที่สองเนี่ยนะ มันไม่ได้เข้ามาซื้อสินค้าใน eBay เนี่ย พอมันเข้ามาปุ๊บ ระบบ eBay ก็จะเตือนว่า เออ ที่ you ซื้อสินค้าไปครั้งที่แล้วเนี่ย you ยังไม่ได้ให้ feedback เขาเลยนะ มันถึงจะให้ feedback นั่นแหละ ซึ่งก็ไม่รู้มันใช้เวลากี่วันเนี่ย บางทีเป็น เราส่งของไปนี่กว่าจะถึงมันก็เป็นเดือนอยู่แล้ว แล้วกว่ามันจะได้ซื้อสินค้าชิ้นที่สองอีกก็โอ้ยอีกอีกเดือนหนึ่งหรืออีกอีกสองเดือนนู่นน่ะ มันถึงจะให้มานะครับ ประมาณนั้น ตรงนี้ต้องทำใจ ดังนั้นพวก snack หรือว่าสินค้าราคาถูกๆอย่างเนี้ย ครูเรียกมันว่า สินค้าให้ feedback สินค้าเขาเรียกสินค้าล่อ feedback ในร้านร้านหนึ่งของพวกเราเนี่ยควรจะมีทั้งสองกลุ่มนะครับ มีทั้งกลุ่ม snack กลุ่มสินค้าทำกำไรทำเงินพวกนี้นะครับ ถึงจะคุ้มที่จะจ่ายค่าธรรมเนียม eBay ได้ อันนี้จะได้เห็นภาพกันก็อยู่ตรงนี้ ดังนั้น ถ้านักเรียนอยากจะให้ออกสินค้าของตัวเองเนี่ยมีคนซื้อทุกวันทุกวันหรือซื้อบ่อยๆเนี่ย ก็ ควรจะมีสินค้าเหล่านี้เนี่ย รวมกันอย่างน้อย สามร้อย รายการขึ้นไปแล้ว ครูบอกได้เลยว่า สินค้านักเรียนเนี่ยจะเริ่มขายออกอยู่บ่อยๆ แต่ครูขอย้ำนะครับว่าไม่ใช่ว่าลงขายวันนี้แล้วพรุ่งนี้มะรืนนี้ต้องขายได้ มีนักเรียนหลายคนใจร้อน ลงสินค้าวันนี้แล้วพรุ่งนี้มะรืนนี้เจ็ดวันแล้วยังขายไม่ได้เลย ครูทำไมยังขายไม่ได้เลยเนี่ย นักเรียนชอบปลูกถั่วงอกมากกว่าชอบปลูกมะม่วงนะครับ ขออนุญาตใช้คำนี้ เพราะว่าอะไร เพราะถั่วงอกเนี่ยปลูกสามวันก็เก็บขายได้ มะม่วงเนี่ยปลูกกันเป็นปีเป็นห้าปีสิบปีจนหลานโตลูกโตอย่างนั้นน่ะ ถึงจะได้เก็บขาย อันนี้ขอให้นักเรียนทำใจแล้วก็ชั่งน้ำหนักดูให้ดีนะครับ สินค้าเหล่านี้ถ้านักเรียนทำ Data Mining แล้วไปเจอนะ แล้วก็ไปดูซิว่า ใน Lazada หรือว่า Shopee มีขายไหม ถ้ามีแล้วเราก็ไปก๊อปรูปภาพก๊อป detail ไปลงขายก่อนได้เลย นะครับ ขายได้แล้วก็มาซื้อไปส่ง eBay นะครับ สินค้าเหล่านี้ครูพูดได้เลยว่าลงไปเนี่ยขายได้แน่นอนไม่ว่าจะเป็น กลุ่ม Health Beauty กลุ่ม Collectible กลุ่ม Snack กลุ่ม Home and Garden กลุ่ม eBay Motor นะครับ อ่าทีนี้ครูมาแจกแจงหน่อยเมื่อกี้แจกแจงยังไม่หมด Home and Garden ก็เช่นพวกสินค้าตกแต่งบ้านและสวน ไม่ว่าจะเป็น ห้องนอนห้องนั่งเล่นห้องครัวห้อง เรียกว่าสวนหลังบ้านนะครับ ที่ประตูหน้าประตูก็เหมือนกันสินค้าแขวนประตูสินค้าแขวนกำแพงตกแต่งสวยๆเนี่ยฝรั่งชอบนะครับ เอามาลงขายได้ eBay Motor นี่ก็จะเป็นพวกสินค้าแต่งรถมอเตอร์ไซค์สินค้าแต่งรถยนต์รถกระบะ หมวกกันน็อก แล้วก็พวกแจ็คเก็ตขับมอเตอร์ไซค์โดยเฉพาะพวกที่ พิมพ์ลายพวกนักแข่งเนี่ยพิมพ์ชื่อนักแข่งหรือพิมพ์เบอร์นักแข่งรถมอเตอร์ไซค์ของเช่นเบอร์สี่สิบหกเบอร์สี่สิบเก้าอะไรอย่างเงี้ยของนักแข่งที่ดังๆนะครับ จะขายได้พวกนี้นะครับ สินค้าแจ็คเก็ตขี่มอเตอร์ไซค์เช่นพวก พิมพ์ ยี่ห้อ Honda พิมพ์ยี่ห้อ Suzuki พิมพ์ยี่ห้อ Yamaha อย่างเงี้ยขายได้นะครับเอามาลงขายแต่ขอย้ำนะครับว่าไม่ใช่ว่าลงวันนี้พรุ่งนี้ขายได้ย้ำนะครับ ไม่ใช่ขายถั่วงอกนะครับ ครูให้ดูอีกภาพหนึ่งนะครับการที่ให้ดูสองภาพนี้เพื่อให้เปรียบเทียบให้เห็นว่า ถ้าครูเข้ามาร้านนี้กับเข้าไปร้านนี้ ร้านนี้มีแต่ snack อย่างเดียวทางขวาก็เป็น shelf ว่างเปล่าทางข้างหลังครูก็ shelf ว่างเปล่าทางซ้ายมือก็เป็น shelf ว่างเปล่า กับร้าน กับร้านเนี่ยโอ้โหเข้าไปแล้วมีสินค้าตั้งสามร้อย ห้าร้อยรายการเจ็ดร้อยรายการเงี้ย ครูถามหน่อยครับว่าถ้าเป็นนักเรียนนักเรียนจะเข้าร้านไหนครับ ลงขายต่อไปเรื่อยๆนะครับ ให้มันได้สามร้อยถึงห้าร้อยถึงเจ็ดร้อยรายการขยันหน่อยครับอย่าอ้างว่าไม่มีเวลานะครับ ถ้านักเรียนอยากจะได้ มีรายได้เสริมมีรายได้เพิ่มเติมต้องมีเวลานะครับอย่างน้อยต้องจัดสรรเวลาด้วยตัวเอง ไอ้คำว่าไม่มีเวลาเนี่ยครูเจอมาตั้งแต่ครูสอนอยู่ที่สถาบันแห่งหนึ่ง นักเรียน ถูก suspend ซะแล้วนะครับบัญชี account เข้ามาถามใน ไลน์ แอดว่าจะทำยังไงครูก็แนะนำว่าเออเข้ามาที่กรุงเทพเข้ามาที่โรงเรียน เดี๋ยวครูจะช่วยแก้ suspend ให้ เอาโน้ตบุ๊กมาด้วย หนูไม่มีเวลาค่ะผมอยู่ต่างจังหวัดครับ ครูก็ถามกลับไปว่า โอนค่ารถมาให้ครูสิเดี๋ยวครูจะนั่งรถไปดีไหม เอาอย่างนั้นเลย เรื่องของตัวเองแท้ๆยังไม่มีเวลานะอย่างนี้จะให้ครูมีเวลาให้เหรอ ใช่ไหมครับอันนี้ครูพูดตรงๆนะ ครูถามหน่อยว่าถ้าสมมุติวันนั้นเนี่ย โรงเรียนประกาศออกมาว่าใครมีเวลาเข้ามาโรงเรียนเนี่ย จะให้คนละแสนเนี่ยมากันไหม ครูถามตรงๆรับรองได้ว่ามีเวลากันเพียบ เอาล่ะครับ เมื่อเห็นภาพทั้งสองภาพนี้แล้วนักเรียนคงจะมีแนวความคิดหรือมีไอเดียไอเดียดีๆนะครับ ครูขอย้ำนะ Health and Beauty ก็มี อาหารเสริมมี Day Cream Night Cream มีเซรั่มมีวิตามิน มีอาหารเสริมสำหรับ บำรุงสมรรถภาพทางเพศชายและหญิง ไม่มีผู้หญิงคนไหนไม่อยากสวยไม่มีผู้หญิงคนไหนไม่อยากขาวนะครับ ครูบอกได้เลยว่าลงขายไปนี่ได้ขายแน่นอนแต่จะช้าจะเร็วเท่านั้นเอง ผู้ชายเหมือนกันนะครับ สัตว์โลกตัวผู้ครูขออนุญาตใช้คำนี้ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์เป็นสัตว์เอ่อเป็นสุนัขเป็นเก้งเป็นกวางเป็นช้างม้าวัวควายก็ดี พวกนี้ต้องสืบพันธุ์ทั้งนั้นแหละครับ ดังนั้นอาหารเสริมพวกนี้จะขายดีในหมู่ผู้ชายทั้งหลาย แล้วก็เอ่ออีกเรื่องหนึ่ง ไอ้พวก อา อาหารเสริมที่เกี่ยวกับพวก กินแล้วขาว ทาแล้วขาวอะไรพวกนี้ครีมทั้งหลายเนี่ยพวกนี้ผู้หญิงไม่มีใครอยากดำหรอก ขออนุญาตนะครับก้นดำขาหนีบดำ หัวเข่าดำเนี่ยพวกนี้ขายได้ Collectible ก็จะมี เลนส์กล้องถ่ายรูปกล้องถ่ายรูป ยี่ห้ออ่า Nikon Sony ขายไม่ได้นะครับ นิกอ่าโซนี่ขายไม่ได้ Canon ขายไม่ได้ ติดเวโรนะครับ Panasonic ด้วยสามยี่ห้อนี้ขายไม่ได้แต่ถ้าเป็น Nikon ขายได้ เป็น Fuji ขายได้นะครับโดยเฉพาะ กล้องฟิล์มนะฮะซึ่งเดี๋ยวนี้เขาโละกันหมดแล้วยังมีคนสะสมอยู่เอามาขายได้เป็น niche product นะครับ นาฬิกาข้อมือก็พวก Seiko Citizen ของผู้ชายนะครับ Luminox นาฬิกาพวกนี้ต้องคัดเอาพวก ดำน้ำ นักดำน้ำเนี่ยเอามาใส่กัน ดำน้ำได้ห้าสิบเมตรร้อยเมตรสองร้อยเมตรสามร้อยเมตรนะครับเป็นสายยางก็ดีสายสแตนเลสก็ดีขายได้ทั้งนั้นครับ ราคาก็ราคาดีมาก แต่มีข้อยกเว้นข้อหนึ่งนะครับ ให้เลือก เอ่อเป็นรุ่นที่เขาเรียกว่าใช้โซล่าโซล่าไม่ได้ใช้ถ่านนะครับ ถ้ามีถ่าน นักเรียนต้องติดต่อผู้ขายให้เอาถ่านออก ให้ลูกค้าไปซื้อถ่านใส่ที่นู่นเอาเอง แล้วก็เขียนลงใน description ด้วยว่าไม่มีถ่านนะครับ eBay Motor นี่ก็จะเป็นพวกของแต่งรถมอเตอร์ไซค์ พูดไปแล้วนะ eBay Motor โอเค Home and Garden ก็จะเป็นพวกสินค้าแต่งบ้าน บ้านและสวน ข้างในสวน สินค้าสวน สินค้า พวกตกแต่งประตูหน้าบ้าน ตกแต่ง กำแพง อย่างเช่นบางทีไม่เป็นช่วงเทศกาลฮาโลวีนอย่างเงี้ย จะมีแขวนไอ้พวก ฟัก ฟักทองนะ ที่เขา เขาเรียกว่า เอาข้างในออกแล้วเหลือแต่ตัว ตัวเปลือกนอกมันเนี่ย แล้วก็ใส่โคมไฟเข้าไปเนี่ย เขาจะไปแขวนไว้หน้าบ้านกันในช่วงเทศกาลฮาโลวีน หรือไม่ก็บางทีก็เอาไป เอาไว้สำหรับรับ ไปเจาะรูแล้วก็ให้เด็กใส่ ผู้ใหญ่ก็ซื้อพวกช็อกโกแลตซื้อขนมมามาใส่ไว้ให้เด็กๆมาหยิบกินเอา ในวันฮาโลวีนนะครับ เป็นอย่างนั้นในเมืองนอกจะเป็นอย่างนั้น โอเค ก็มีเท่านี้ฮะนักเรียนก็ไป ลองทำ Data Mining หาดู เจอปุ๊บใน Lazada มี Shopee มีก็เอามาลงขายเลยครับ ครูบอกได้เลยว่าขายได้แน่ๆ แต่ย้ำนะครับ ไม่ใช่ว่าลงวันนี้พรุ่งนี้ขายได้ มีเหมือนกันสินค้าที่ลงวันนี้พรุ่งนี้ขายได้ ในหนึ่งร้อยอย่างเนี่ยอาจจะมีสักอย่างหนึ่ง สองอย่างเท่านั้นแหละ ครูก็เคยเจอไม่ใช่ไม่เคยเจอ เรียกว่าฟลุกดีกว่านะ เรียกว่าเขาอยากจะได้พอดีมาเจอกันพอดีมาจ้าเอ๋กันพอดีเขาซื้อทันทีพรุ่งนี้เลย ต้องทำใจนิดนึงนะครับ สินค้าเหล่านี้กลุ่มเหล่านี้เนี่ย ลงขายไปปุ๊บ ภายใน สามสิบ วันหรือภายใน หกสิบ วันขายได้เนี่ยครูถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ ไม่ใช่เรื่องแปลก ส่วนสินค้า snack เนี่ยขายง่าย ลงประมูลเอาภายใน เจ็ด วันได้ขายแล้ว ได้ส่งขายแล้วได้แพ็คส่งแล้ว แล้วก็ไม่กี่วันก็ได้ feedback กลับมาละนะครับ การที่ครูเปรียบเทียบให้เห็นสองภาพนี้จะได้เห็นภาพกันว่าเออเข้าไปแล้วมันไม่มีอะไรขายเลยร้านแรกเนี่ย ส่วนร้านที่สองเข้าไปแล้วโอ้สินค้าขายมี shelf ขาย ตั้งเต็ม shelf ไปหมดมีตั้งหลายกลุ่มอย่างเงี้ย มันก็น่าเข้ามากกว่าร้านที่มีสินค้าเพียงแค่ห้าสิบชิ้นถูกไหมครับ อ่านี่ก็เป็นแนวความคิดสำหรับวันนี้นะครับ ครูคิดว่านักเรียนคงได้ไอเดียไปบ้างนะครับสำหรับวันนี้ อ่าก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เช่นเคยครับ ครูขออนุญาตแนะนำตัวนะครับ ครูชื่อธน pattanarakkieat หมายเลขโทรศัพท์ก็ ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง เป็นค่าย เอ ไอ เอส นะครับ โทรติดต่อสอบถามได้ตั้งแต่สามทุ่มถึงอ่าโทษทีครับ เที่ยงคืนถึงสามทุ่มไอ้เที่ยงวัน <laughs> ถึงสามทุ่ม ถ้าครูรับสายไม่ทันอีกห้านาทีช่วยโทรใหม่ เพราะว่าครูเดินมากว่าจะถึงเครื่องโทรศัพท์เนี่ย บางทีอยู่หลังบ้านกินข้าวอยู่เดินมาก็ โอ้ยนักเรียนวางสายไปแล้ว เดินมาไม่ทันนะครับ เพราะว่าครูเป็นอัมพฤกษ์เดินช้า นักเรียนคนปกติเดินสิบเก้าแล้วครูเพิ่งจะได้ก้าวเดียว เบอร์นี้เป็น ไลน์ ไอ ดี ด้วยนะครับ ใช้เป็น แอด ไลน์ ไอ ดี ได้นะครับ อ่าแล้วครูแถมให้เบอร์สองเบอร์นะครับ เป็น eBay มาเลเซีย ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า นะครับ กับเบอร์ PayPal กรุงเทพ ศูนย์ สอง เจ็ด แปด เจ็ด สาม สี่ ศูนย์ เก้า ครูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันอยู่ตรงส่วนไหนของกรุงเทพนะครับ ไม่เคยถามเขาสักที ส่วน eBay มาเลเซียเนี่ย นักเรียนต้องโทรเข้าค่ายมือถือก่อน ถ้าไม่เคยโทรออกต่างประเทศนะครับ แล้วก็บอกเขาว่าจะขอโทรออกมาเลเซียหน่อย เท่านั้นแหละครับ เดี๋ยวเขาก็บอกว่าเออโอเค หลังจากวางสายสักประมาณกี่นาทีค่อยโทรอะไรอย่างนี้ก็ตามเขานะฮะ เวลาโทรก็จันทร์ถึงศุกร์เก้าโมงถึงห้าโมงเย็นเขาทำงานเหมือนบ้านเรานะครับ เพราะเขาเป็นคนไทยไม่ต้องกังวลเรื่องภาษา ใช้มือถือโทรฟรี ไม่เสียเงินครับ วันหยุดนักขัตฤกษ์เขาก็หยุดเหมือนกับคนไทยนี่แหละครับนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ครูขอจบแต่เพียงเท่านี้ คิดว่านักเรียนคงได้เก็ตไอเดียอะไรไปบางอย่างนะครับ ไม่มากก็น้อยแหละ สวัสดีครับ ขอให้นักเรียนทุกท่านโชคดีนะครับ